สื่อดังรายงาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการดีลขั้นตอนสุดท้ายกับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยแล้วในการซื้อ Andre Onana ประตูมือหนึ่งทีมชาติแคเมรูนเป็นที่เรียบร้อย อังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งของงูใหญ่อินเตอร์มิลานเตรียมเก็บข้าวของย้ายมาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อมาเป็นตัวแทนของดาบิด เดเคอาที่เพิ่งจะอำลาทีมไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา การย้ายทีมของโอนาน่านี้ดูเหมือนว่าจะทำให้แฟนฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดมีความสุขกับข่าวดีนี้เดลี่เมนสื่อดังของอังกฤษได้รายงานการย้ายทีมของโอนาน่าค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์รวมถึง add-on จะเสร็จสมบูรณ์ในสัปดาห์นี้ซึ่งจะทำให้โอนาน่ามีเวลาที่จะเตรียมตัวก่อนที่ทีมจะเดินทางไปทัวร์สหรัฐอเมริกา การที่โอนาน่ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำให้โอนาน่าแสดงความสามารถของเขาในเวทีที่มีความท้าทายมากขึ้นและยังจะทำให้เขาได้รับการฝึกฝนและการพัฒนาทักษะที่ระดับสูงดังนั้นเราควรรอดูการปรับตัวของเขาในเกมแรกของโอนาน่าในชุดปีศาจแดง